งานวันนี้นะครับลูกค้าเอามาเช็ครถไม่มีกำลัง ใช้รอบเครื่องสูงเวลาออกตัวนะครับ ผมก็ได้รื้อออกมาละ นี่นะครับ สรุปแล้ว รถคันนี้ลูกค้าเอาไปทำมาแล้ว ช่างเขาเปลี่ยนคลัตช์คุณภาพไม่ดีมาให้นะครับ สังเกตดูที่คลัตช์สามก้อนนะครับ ดู ระยะห่างนะครับ นี่เป็นอะไรที่ ช่างเขาเปลี่ยนมานะครับผมก็ไม่ทราบว่าเปลี่ยนมาจากร้านไหนเนาะ รถก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ Honda Tena สี่เกียร์ คันนี้เอามาทำรอบที่สองแล้วนะครับรอบแรกลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนพวกสายน้ำมัน สายน้ำมันเนี่ยมันชำรุดแล้วนะครับลูกค้าก็ซื้ออะไรมาให้เปลี่ยนแล้วก็ ตอนมาเนี่ยรถมีปัญหาเรื่อง เร่งค้างนะครับเหมือนกับว่ารอบสูง ผมก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าซีลจานไฟรั่ว ซึ่งปรากฏว่าถอดมาซีลจานไฟก็รั่วจริงๆนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนซีลจานไฟไปแล้วตอนนี้เครื่องนิ่มมาก แต่ไม่ได้ถ่ายเก็บคลิปไว้นะครับวันนี้พอดีลูกค้าเอามาให้ทำคลัตช์อีกก็เลย เอามา ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า ปัญหาของรถมีอะไรนะครับนี่นะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้จะเป็น อะไหล่ที่ ผมเบิกมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู นี่สังเกตดูนะครับ สังเกตดูช่องว่าง นี่นะครับ อะไหล่ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะครับอะไหล่ที่นี้ก็ไม่ได้เป็นของแท้นะครับแต่เป็นของทดแทนที่เกรดดี ต้นทุนมาเนี่ยหลายตังค์เลย ซึ่งเบ็ดเสร็จคันนี้ ทำแล้วจะอยู่ที่ประมาณ พันนิดๆนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องเดิมเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยยังใหม่อยู่ยังใสอยู่เนาะลูกค้าเพิ่งไปทำมาแล้วก็ ประเก็นฝาคลัตช์นี่ก็จะใส่ของเดิมให้นะครับเพราะว่าของใหม่เหมือนกัน ลูกค้าเพิ่งทำมาได้ไม่นาน ใครที่จะซ่อมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะหรือสี่จังหวะ รุ่นเก่า รุ่นใหม่ ก็ มาได้นะครับ ผมจะเปิดอยู่ที่ หมู่บ้าน Family Land นาป่านะครับหน้าร้าน อะไหล่ก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำเนาะ แต่รับรอง ราคากันเองนะครับแล้วก็ทำด้วยใจ ให้ฟังเสียงนะครับ อันนี้เครื่องยังแน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขี่ดูก่อนนะครับว่า จะใช้งานได้ไหม เรียบร้อยแล้วนะครับเทน่าพร้อมส่งงานลองเอาไปเทสละพุ่งแล้วก็ มีแรงเลยนะครับ โอเคคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างวุธ นาป่าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ